โอ้โหพูดมาตั้งนานเลยบันทึกโอ้นี่ครับ
แม่การ์ดอยู่ไหนอะเบียร์
การ์ดก็เสียบอยู่หน้าห้องหรือเปล่า
เพื่อนๆครับมีมีมาม่า
อ้าวแล้วไม่เอามา
อ๋อ
ด้วยครับมาม่ามาม่าของเซฟ
นี่ ครับ
ไหนไหนอ่ะ
นะครับ นี่มีมาม่าด้วยนะครับแล้วก็มีน้ำเปล่าด้วยนะครับ
มีน้ำเปล่าด้วยมี
นะ
นะครับนี่นะครับแม่เตียงหนูอยากจะดู
มีน้ำเย็น อ๋อ อ๋อ
ไปไป
เลยว่ะ
เป็นมัน
เข้าห้องน้ำก่อนไปเดี๋ยวลงไปชั้นสามไป
แม่มาดูดิชี้
แม่ มาดูสวยอ่ะ
แม่วิวอ่ะการ์ดมา
ไหนอ่ะ
เก็บการ์ดไปนะ
ไหน
อุ้ยไม่ไหวอ่ะ
อุ้ยอันนั้นห้องอะไรเชียร์นั้นห้องอะไร
อุ
อุ้ยอันนี้ห้อง
้ย
ไม่กล้าดู
นอน
ไหน
อ่ะ
ไม่กล้าดูเหมือนกัน
แม่ลงมาดูดิ
ไม่เอา
อุ้ย
ครอบครัวตกอ่ะ
ไม่เอา
แม่นั่งไงอยู่ตรงนั้น
ก็ไปดิลงไปเอ้ยไม่ไปกลัว
นะแม่มาดูมาดูมามีน้ำ
ไหนสวนสวนสวนน้ำ
อุ้ยมีชนะมี
อยู่ตรงนั้น
โอ้สวนน้ำข้างล่าง
ชนะ มันก็หลังอ่ะ
เอาโอเคโอเคสวนน้ำอยู่ข้างหลังโอเค
เฮ้ยมันจะไม่เล่นอะไรเด้อ
ไปไปเข้าห้องน้ำก่อน
อุ้ยมีชายเดอร์ด้วย
มาไปกินข้าวก่อน ใช่ใส่ได้ด้วยกินข้าวก่อนปะ
ไปอันนี้ชั้นบนสุดเลยไหม
มี
เอา
ไม่ไม่
ที่นอน
ไปเล่นน้ำก่อน
เล่นน้ำอะไรก็ไปกินข้าวก่อนไงลูก
กินข้าวแล้วก็ไปเอาชุดว่ายน้ำเห็นไหมให้บอยเอาชุดมา
โอ้นี่นี่ มีน้ำมีน้ำ
มามา
เฮ้ยมาดู
เขามี
แม่อุ้มมา
ฝั่ง
น้ำอ่ะ
อู้นั่นอันนั้นทะเลอันนั้นวิวทะเล
นู้น
อันนั้นทะเลนะ
เอ้า ทำไมฝั่งนู้นมันสูงเท่าเราเลยอะตรงนั้นอะ
ใช่ ไหน
อุ้ย
เมืองฝั่งนู้นอะ
ใช่อันนี้ทะเลอันนี้วิวทะเลอู้
สูงเท่าเราเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
สวยมาก
อันนี้อะไร
อยากดู ชี้เราเฮ้ยตู้เซฟ
ดูเซฟอ่ะปิดปิดปิดก่อนนะ
ตู้เย็นนะ
เออ
ไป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 
อย่าอย่าอย่า มันลบกดลบตรงไหนมัน
เฮ้ยเนี่ยไปกดมั่วสิไม่เอาอย่าไปกดของเขามั่วนะ
มันลบยังไงอะ
ไม่เอาอย่าไปกดของเขามั่วนะไปไปไป
ออกมา อยู่ข้างหลังมัน
ถ้าเกิดอยู่ดีๆกดถูกกัน
โอ้ยเขามีอันนี้ให้ด้วยเนี่ย
มาเข้าห้องน้ำให้เสร็จเลย
ฮัลโหลครับ
iPhone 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 ใส่ iPhone ได้ นี่
ตกใจ
ใครจะเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ
เย้
ทำไมมันพ่อแล้วอันนี้คือ
ที่เปิดทำไม
ใช่ไหมทำไมมันไม่มีวะอ้าว
อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร
อะไร
เนี่ยเนี่ย
ไฟครับไฟ
ไฟอะไรอ๋อ
นะ
ไฟ
เออ
ไฟเดือด
อืมนี่มีมีภาพด้วย
จริงอ่ะ
หืม
โอ้ห้องก็ไม่ใช่ดีอยู่นะ
ดีแม่ไม่ไหวแม่กลัว
ทำไมอีกอันหนึ่งเล็กอีกอันหนึ่งใหญ่
แม่กลัวจัง
เนี่ยหนูกล้าดูตรงนี้อ่ะ
อย่าระวังกระจกมันตกลงไปนะ
ใช่กระจกมันเปราะบางลูก
อยากเปิดดูอ่ะ
ไม่หาเปิดทำไมเปิดแอร์ดูดูดูบรรยากาศที่ ทะเลเห็นไหมนั่น
หนูอยากไปเล่นอันนี้ก่อนอ่ะ
อย่าไปใกล้มากสิลูก
อยากไปเล่นสไลเดอร์ก่อนอ่ะ
อุ้ยมีน้ำเลย
มันต้องกินข้าวก่อนครับ
น้ำ
เออ
ต้องกินข้าวก่อน
ว่ามีเศษน้ำอ่ะ
เราต้องไปกินข้าวก่อนนะ
เราอยู่จังหวัดจังหวัดจังหวัดจังห้วัดอะไร
โอ แม่ไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวเราอยู่พัทยาครับ
ไหน
ตอนนี้เราอยู่พัทยานะครับ
โอ้
ชี้ไม่ไปใกล้ไปใกล้
มีเศษน้ำอ่ะ
อยู่จังหวัดอะไรนะ
หืม
นี่นี่
จังหวัดอะไร
ชลบุรี
ไอ้
ชลบุรีนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับพัทที่พัทยานะครับ
นี่เป็นพอ โอ้ยแน่
อ่า
มีมีพ่อมีน้ำล้างด้วยครับมีน้ำล้าง
ไม่ใช่นู่นนู่นนู่นป้าป้าป้าไปหากินข้าวแล้วเราลงไปเล่นน้ำ โอเคยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลยพ่อถอดรองเท้าก่อน
พอดีนี่
หืม
พอพอนี่อะไรอ่ะ
เรายังไม่เปิดแอร์เลยไหมเอานั้นมาหน่อยการ์ดมาหน่อย
ขออุ้มแม่หน่อยได้ไหม
ว่าเราจะลงไปข้างนอก
ขออุ้มหน่อย
อุ้มไปไหน
อุ้มนี้
ฮะ
ตัวนี้
ก็ไปดีจะพาไปที่สระน้ำ
มีสายตา พอ
อ้าวมาสิ
เขา
จะพาไปสระน้ำนี่
พ่ออุ้มมา
อุ้มไปไหน
อันนี้คือห้องน้ำเหรอ
ตรงนี้
อุ้มไปทำอะไร
ได้กินข้าวก่อน
ต้องขอขี้ก่อน
นี่
เอาไปที่ให้เสร็จ
ผู้ชายตานี้
เอาไปทำไมไม่ติดเบียร์ไปห้องน้ำ
อืม ก็หนูไม่ไอ้ไม่ได้เสียบการ์ดไงบอกให้เสียบการ์ดก่อน
เอานี้
โอ้ยแต่ละคนวุ่นวายจังเลยเนี่ยโอ้ยวุ่นวายมากเลย
เอาเสียบดิเต็งวางได้ไหมโทรศัพท์อ่ะ
เนี่ย
เราไป
ไม่รู้มันทำอะไรเดี๋ยวดูดิ
รู้เรื่อง
ไหนอ่ะ
จะส่องอะไรอ่ะ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยเออ
ไปเข้าห้องน้ำเร็วๆ
เห็นไหม เฮ้ย
อย่าไปเข้าน้ำ
ให้พี่โชว์เข้าห้องน้ำก่อน
ปวดฉี่
เอารอก่อนลูก
แม่
อย่าไปใกล้มานี่ มานี่เอ
แม่มันคืออะไรอ่ะ
เออเข้าไปเลยเดี๋ยวไปกดให้
ไอ้อันเนี้ยไอ้อันนี้
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวกดให้เอง
ไอ้ เนี่ยไอ้
ไหนอ่ะ
อีหัวโตอยู่พัทยา
มาพ่อมันคืออะไรอ่ะอันเนี้ย
ไม่
โอ้ยไปเอาลูกเข้าห้องน้ำก่อน
มันคืออะไรเนี่ย
ปวดหัว
ว้าย มี
อะไรลูก
เอาอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่รู้หรอกพ่อก็ไม่รู้หรอกมา
โอเค
นี่
ห้องน้ำเหรอ
นี่คืออะไร
นั่งลง บอกว่านั่งตรงนู้นมันจะถ่ายรูปให้เร็ว
ไม่เอา
โอ้
อ่ะเร็วสิ
โอเค
ไปนั่งนู่น
หน้าโซนอ๋อ
ใช่เนี่ย
นึกว่าอยู่อยู่พัทยาเสียได้แนะนำร้านอาหารปันปัน
โอ้ยโอ้ย
ร้านอาหารปัญญาโอเค
โอ้ย
ปัญญาปังปังปัญญาปังปัง
อืม
ปังปังเลย
เอาไปไป อย่าไปเล่นของเขาอุ้ย
สีหมอยหอยหอยหอย
โอ๊ยปวดหัวเว้ยนู่น
แม่ดู แม่
มันบอกว่าต้องไปร้านปัญญาต้องไปให้ได้ แนะนำ
ปัญญาอะไร
นี่ร้านอาหารปัญญาไงพัทยาปัญญา
พ่อ นี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนั้นเอาไว้ลูกเอาไว้เขาเป็นลายเซ็นแม่ไว้อ่ะ
เอาชิไปนั่งโอเคชิไปนั่งนู่นสิไม่จะถ่ายรูปเร็วๆ
เช็ดได้
โอ้ร้านอาหารอร่อยอยู่นะ
แม่
ชิไปนั่งตรงนี้
ไอ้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 
โอ้ดูรีวิวแล้วโอเค อยู่แถว
แม่ดู แม่ดู สบายอ่ะ
โอเชียนมารีนารีสอร์ทพัทยาหาดจอมเทียน
สบาย
ไหนไหนเดี๋ยวถ่ายรูปให้โอเคนอนไป
มันสบายอ่ะ
ไหนไปนอนสิดีสิ
ไม่เอา
แม่ก็บอกให้ไปนั่งนู่นไง
ลิงอะมากับลิงนะครับอยู่ไม่นิ่งเลย มากับลิง ลิงจริงๆเสร็จแล้วยังพี่โชว์จากห้องน้ำ
จ้าแม่
ห้องนอนใหญ่โอ้โห วิววิวสวยอยู่นะนี่ สองพันเท่าไหร่นะ
กินนะ
สองพันเท่าไหร่นะ
สองพันห้า
แต่กดนี้
สองพันสองใบเทากับห้าใบแดง
กดนี้หมด กดนี้หมดเลย
รวมอาหารเช้า
รวมอาหารเช้าด้วยนะมีสระว่ายน้ำมี เครื่องเล่นมีทุกอย่างเลยเดี๋ยวจะไปเครื่องเล่นเดี๋ยวเราจะไป
อะไร
พาเด็กไปเล่นเครื่องเล่นกัน อยู่ด้านนอกนะ
มาเลยเอา
นี่ด้านนอก
อู้
แม่ดู
นี่ไงนี่อยู่ชั้นสาม
นี่ไง
นี่ไง
ใช่เดี๋ยวเราลงไปชั้นสาม
นี่ไงอ่ะ
ใช่นี่เหรอนี่เหรอ
นี่เห็นไหม
ใช่ค่ะ
นี่ไง
โอ
ไม่ใช่ด้ว้ยถูกไหม
ชั้นสามโอ้โห
ช่องสามไหม
ใช่ใช่ใช่นี่เหรอเราจะไปตรงนี้เหรอ
ใช่
ใช่เขาบอกให้เอาชุดว่ายน้ำมาให้ลูก
ชุดว่ายน้ำเราต้องต้องซื้อแล้วเนี่ย
ว่าว่าเป็น
มันเห็นมันก็อยากเล่นไง
อูมีนวดด้วยอ่ะ
อุ้ยน้องไประเบียงแล้วเบียร์ล็อก
เดี๋ยวนี่ไงชั้นสามไงโอ้นี่ไง
มีของกินด้วยป้าไปกินข้าวชั้นสาม
ปะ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 
ไปไป ไปฉันน้ำกัน
เฮ้ย
ไปจับน้ำ
กระเป๋ายัง
ไปจับน้ำไหม
กระเป๋ายังไม่เอาขึ้นมาเลยกระเป๋าอ่ะ
เฮ้ยตกอ่ะ
ไปเอากระเป๋ากันไหม
ง่ายเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนมันไม่มีชุดเล่นน้ำเหมือนเดิม
ไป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 หากินข้างนอก
ก็ลอยโชว์เนี่ยก็ไปกินข้าวชั้นสามหน่อย
อ่ะ
ข้าวชั้นสามแล้วค่อยเอาของมาเก็บ
นี่ไง
โชว์มันเข้าห้องน้ำเป็นหรือเปล่าโทรศัพท์เต็งอยู่ไหนอะ ล็อกระเบียงหน่อยเด้อกลัวลูก
อืม
เสร็จยัง
มันกันเพลง
ล้างมือก่อน
มันกันเพลง
นี่ไปไหน
ลูกปวดฉี่
มานี่แม่ช่วยแม่ช่วย
มันกันเอง
ทำไมมันเปียกอย่างนี้อะลูก
อยู่ใช้ได้อยู่อยู่ใช้ได้อยู่ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านห้องสะอาดสะอ้านสองพันห้าก็ไม่เล็กไม่ใหญ่แบ่งสัดส่วนดี โอเค จะได้เลยเดี๋ยวเราจะไปลงลงไปเล่นสระน้ำไหนชิดเสร็จยังไอโชว์เสร็จยัง เราจะไปเล่นน้ำเลยไปหาชุดว่ายน้ำไม่ยอมเอาชุดว่ายน้ำมาไง
มันไม่มากางเกงให้ผมเลยครับตอนนี้ผม
วันมัดเองเลยครับมัดเองเลยครับ
บ้าอะไรครับกู
โชว์ทำไมเข้าห้องน้ำเปียกจังเลย
โอเค
เอ้าก็